สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเซโกโตสะเทือนประจำวันที่
ก็แงอยู่แล้วแหละ ก็ฟาร์มไป
20 กรกฎาคม 2565 นะครับ เราไปกันที่ศึกฟุตบอล บราซิล เซเรียเอ คู่ระหว่างบากาติโนพบ
ฟ้าผมได้ตัว
ฟอร์ตาเลนซา
พี่กดเล่น
เตะเวลา
เนี่ยที่อยู่ฝ่ายเนี่ยไม่
ตี 5ของคืนนี้นะครับ บากาติโน
อะไรวะที่มันนะ
เล่นได้ดีมากเลยในฤดูกาลนี้
ไม่หยกอ่ะ
ผลงานชนะ 6 เสมอ 6 แพ้ 5 หลัง 17 เกมในลีกจบ หลังอันดับ 7 ในตารางลีกด้วย 24 แต้ม ตามหลังปารานา
เมื่อวานที่
แอตเลติก
ทำ
แค่ 4 แต้ม
ไม่น่าจบเพลงวะ เนื้อเพลง
และพวกเขา เอาชนะอเมริกา MG
อ๋อหมดแล้วมั้ง ที่ผมได้หยกเขียวแล้วก็ได้มังกร
0-3-0 ในรอบที่แล้ว ซึ่งได้เอาชนะ 2 เกมติดแล้ว ฟอร์มทีมกำลังดีขึ้น ส่วนฟอร์ตาเลซา เล่นได้แย่มาก ฤดูกาลนี้ ผลงานชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ 9 หลัง 17 เกมในลีกจบ ติดอันดับที่ 2 จากท้ายตาราง ตามหลัง เขตขึ้นชั้น 5 แต้ม อยู่ในสภาพไม่ค่อยดีเลย และแนวรุกของพวกเขาเล่นได้แย่ รวมยิงได้แค่ 14 ประตู ในฤดูกาลนี้เป็นทีมที่เล่นได้แย่ที่สุด ในแนวรุก ในลีก ฟอร์มทีมของพวกเขากำลังดูลดลงอยู่ชนะได้แค่ 1 จาก 7 เกม ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ บากาติโน่นะครับ ก็จบลงไปแล้วครับ กับทีเด็ดคืนนี้ก่อนจากกันวันนี้ผมก็มีเว็บดีๆค่าน้ำสวยๆมาฝากกันนะครับ ยูฟ่าไลท์ 24HR คือยอดเสียสูงสุด 20,000 บาทต่อเดือน รับได้ทุกวันที่ 15 และวันสุดท้ายของเดือนนะครับ และยังมีโปรแนะนำเพื่อน 3 คนรับแก้ว 1 ใบ แนะนำเพื่อน 5 คนรับเสื้อไปเลย 1 ตัวนะครับ ถ้า ชอบชมคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ